เมื่อวานค่ะวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 นะคะเพจอิแฉเวอร์ 3x2 ค่ะก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความนะคะระบุว่าวันนี้อิแฉเนี่ยขอออกมาพูดถึงแฟนแตงโมอีกสักหน่อยนะคะตามความรู้สึกเลยค่ะตอนแรกเราก็เห็นว่าเอ้ยคงจะรักแตงโมสุดหัวใจอิแฉก็ยังดีใจที่แตงโมเนี่ยได้เจอคนที่ใช่และรักจริงๆแต่มาณตอนนี้เนี่ยมันกลับกันค่ะทุกๆคนมีความรู้สึกว่าคุณเบิร์ดเนี่ยไม่เคยออกมาช่วยปกป้องแตงโมแบบไม่เคยออกมาเลยแม้แต่ครั้งเดียวขนาดอีกติกเนี่ยปล่อยภาพหรือแม้แต่แซนเองเนี่ยเพื่อเหมือนพูดพาดพิงต่างๆนานาทำให้เสียหายแบบว่าข่าวไม่เป็นความจริงเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยก็ยังไร้เงาของคุณเบิร์ดเคลื่อนไหวออกมาโต้ตอบก็ไม่โต้ตอบแทนตัวของแตงโมคือไม่ออกมาเคลื่อนไหวแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยน่ะหรอคนที่พร่ำบอกว่ารักพอแฟนจากไปรายได้พุ่งเสื้อการขายเสื้อจากราคาไม่กี่สิบบาทสูงสุด100กว่าบาทตอนนี้ล่อไปที่690 บาทส่งของแพ็คของแทบไม่ทันอิแฉอยากจะถามแค่ว่ารักจริงหรือแค่หวังผลประโยชน์จากการตายของแฟนกันแน่แน่นอนค่ะว่าหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปใช่ไหมคะก็มีชาวเน็ตชาวโซเชียลเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากจริงๆค่ะแล้วก็ความคิดเห็นนะก็แตกต่างกันออกไปนะคะบางส่วนมองว่าเอ้ยหรือว่าเขากลัวที่จะมีปัญหากับคุณแม่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะมันก็หลายคนหลายมุมมองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณเปิ้ลนาคอนเองก็คือได้ออกมาบอกว่าเบิร์ดเนี่ยไม่ได้เงียบนะแต่เบิร์ดขอสู้ในแบบของเบิร์ดเขาเนี่ยคือคนจริงเป็นคนที่ขี้เกรงใจนะคะนอบน้อมแล้วก็เป็นคนจิตใจดีก่อนหน้านี้มีคนว่าเขาว่าทำไมไม่ออกมาช่วยคนรักอย่างแตงโมซึ่งเขาไม่ใช่คนแบบนั้นเขาเป็นคนที่ ให้เกียรติเคารพทุกคนเขาอยู่กับความสวยงามของแตงโมมากกว่าซึ่งตลอดเวลาที่มีโอกาสคุยกับเบิร์ดจะรู้ว่าไม่ควรคุยเรื่องนี้หรือว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเลยเพราะเราไม่อยากพูดให้เขาเสียใจร้องไห้เขาจึงไปเหมือนคุยเรื่องเสื้อผ้าอย่างอื่นแทนนะคะแล้วถ้าหากว่าคุยเรื่องในคดีเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเหมือนไม่มีความสุขเลยค่ะก็เลยบอกว่าเอ้ยมีคนเคยบอกนะว่าให้เขาสู้สู้นะเขาก็ได้แต่ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกครั้งนะคะเพราะว่าเขาเองก็ไม่รู้จะสู้อะไรได้เขาเป็นคนที่นอบน้อมมากแล้วก็เขาไม่มีการต่อล้อต่อเถียงกับใครเป็นคนดีและเขารู้ว่าถ้าเขาพูดเนี่ยได้กระแสแน่ๆเขาเนี่ยเกรงใจแตงโมมากๆแล้วก็ไม่ต้องการกอบโกยอะไรจากคนที่เขารักเนี่ยได้จากไปแล้วนะคะแถมไม่พอแค่อยากจะบอกว่ามันมีสังคมบางกลุ่มมองว่าทำไมเบิร์ดเนี่ยถึงไม่ออกมาสู้เพื่อคนที่เขารักบ้างล่ะแต่เชื่อเถอะว่าผู้ชายที่ชื่อเบิร์ดเนี่ยเขาเป็นคนดีจริงๆการที่เขาแสดงความรักในมุมบวกเนี่ยอาจจะเป็นการต่อสู้ที่เขารู้สึกว่าการต่อสู้แบบนี้เนี่ยเป็นความสุขของเขาก็ได้แค่บอกรักแล้วก็อยู่ในรูปแบบของคนที่เกรงใจคนเนี่ยนะคะที่จากไปแล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เกรงใจในส่วนของแตงโมด้วยเหมือนกันนั่นแหละค่ะคือนิสัยของผู้ชายที่ชื่อเบิร์ดซึ่งอันนี้ก็เป็นในส่วนของคุณเปิ้ลนาคอนที่ออกมาพูดถึงคุณเบิร์ดในเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นว่าเฮ้ยทำไมคุณเบิร์ดไม่ออกมาต่อสู้แต่ในอีกมุมนึงที่คุณเปิ้ลเขาไปสัมผัสมานะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีเหตุผลของเขาคุณเบิร์ดเขาก็ดำเนินวิธีตามแบบของเขาไปนะคะและนี่คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม